สวัสดีครับผมมิสเตอร์บีนะครับและวันนี้ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของเรื่องจริงที่หากไม่มีกล้องบันทึกไว้ก็คงไม่มีใครเชื่อเรื่องเหล่านี้ตอนที่42นะฮะซึ่งจะมีเรื่องราวไหนหน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าจระคข้งับปาลาไหลไฟฟ้า นี่เป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว,ว่าน่าฮือฮามากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมโดยเป็นคลิปชวนตะลึงมากที่แสดงให้เห็นถึงพลังงานบางอย่างและมหาสารของปาลาไหลไฟฟ้าที่สามารถทําให้จระเข้ตัวหนึ่งนะครับที่กําลังจะกินมันเนี่ยถึงกับตัวชักดิ้นชักงออย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวเนื่องจากมันถูกไฟฟ้าแรงสูงจากตัวปาลาไหลไฟฟ้าช็อตนั่นเองแต่ทั้งนี้นะครับคลิปดังกล่าวเนี่ยไม่มีการเปิดเผยว่าเกิดขึ้นณที่ใดแต่ผมมีภาษาในคลิปบางช่วงบางตอนให้คุณผู้ชมได้ฟังกันดูนะฮะว่าเขาพูดภาษาอะไร É pra alai, do Corre aqui, rápido, corre aqui. Assiste aqui, vem ver, rapidão. Corre aqui, moço, vem ver. ใครฟังออกเนี่ยช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะฮะซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์จระเข้ตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในคลองน้ําได้เหลือเพ็นปาลาไหลไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับและคิดจะกินมันเป็นอาหารโดยขณะที่ปาลาไหลไฟฟ้าเนี่ยพยายามจะหนีและมันก็ได้ถูกจระเข้งับใส่ทําให้ปาหลาไหลไฟฟ้าตัวนี้นะครับตองปองกันตัวด้วยการปล่อยกระแสไฟฟ้าในตัวของมันออกมาทําให้จระเข้จอมตะการตัวนี้ท้องแข็งทื่อไปเลยฮะและตอนหลังคลิปนะครับจะสังเกตว่าเจ้าจระเข้เนี่ยมันกระดิกเท้าแล้วซึ่งมีความเป็นไปได้ ที่มันอาจจะน็อกสลบไปชั่วข่าวหรืออาจจะตายไปเลยก็ได้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าปาลาไหลไฟฟ้านั้นถือเป็นสัตว์น้ำที่อันตรายมากนะครับคุณผู้ชมโดยร่างของปางลาไหลไฟฟ้านั้นสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ถึง850โ bon, วลต์และสามารถฆ่าสัตว์ใหญ่ที่พยายามจะกินมันได้ทันทีให้อาหารอลิเกเตอร์ นี่เป็นคลิปช่วงเวลาของชายคนหนึ่งนะครับก่อนที่เขาจะลงไปให้อาหารเหล่าอลิเกเตอร์กว่า10ตัวแต่ด้านเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ออเลนโดรัฐฟอริดาโดยเป็นภาพของช่วงเวลาชายคนหนึ่งนะครับตกลงไปในบ่ออลิเกเตอร์ขณะที่ชายคนนี้เนี่ยพยายามสแสดงขาดผลในบ่ออลิเกเตอร์หลาย10ตัวและในคลิปนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีชายคนหนึ่งนะครับกำลังปีนบันไดลงไปที่บ่ออลิเกเตอร์เพื่อให้อาหารพวกมันและอลิเกเตอร์นะครับก็มารวมอยู่นั้นเพื่อมารอ กินอาหารโดยชายคนนี้นะครับมีชื่อว่าวอลเมอร์และก่อนที่เขาจะให้อาหารกับพวกมันเนี่ยเขาก็ได้เล่นพี่เรนกับพวกมันด้วยการเอาปลายเท้าไปขี่เขียจากนั้นเนี่ยวอลเมอร์นะครับก็ใช้เชือกที่อยู่เหนือหัวของเขา พยายามที่จะโชว์สกิลโหนข้ามไปอีกฝั่งแต่พระเจ้าไม่ช่วยฮะคุณผู้ชมเพราะเชือกนั้นดันขาดหลังจากที่เขาโหนไม่นานทําให้เขานะครับตกลงไปในวง a ิเกเตอร์เต็มๆเลยฮะงานนี้และคุณผู้ชมคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับวอร์เมอร์หลังจากที่เขาตกลงไปในน้ําซึ่งหลายคนนะครับมีคําถามว่าแล้ววอร์เมอร์จะปลอดภัยหรือไม่หรือเขาจะโดนอลิเกเตอร์พวกนี้เนี่ยกินซะก่อนแต่สุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าเขาปลอดภัยดีเพราะหลังจากที่เชือกขาดเนี่ยเขาก็ตกลงไปในน้ากลางวง a ลเกเตอร์ หล่านนั้แต่โชคดีนะครับที่หวองเขาไม่ไปกระแทกกับของแข็งแล้วสิ่งแรกที่วอลเมอร์ทําก็คือรีบขึ้นจากน้ําให้เร็วที่สุดเพราะดูเหมือนว่าเหล่าอลิเกเตอร์พวกนี้นะครับมันจะตกใจพวกมันส่วนหนึ่งว่ายน้าหนีไปและก็มีบางตัวอยู่เฉยซึ่งมันอาจจะกําลังตัดสินใจอยู่ว่าจะกินไอ้หมอนี่ดีหรือไม่แต่พอวอลเมอร์นะครับอยู่ในน้ําไม่ถึง2วินาทีพวกมันจึงไม่มีโอกาสแม้แต่จะอ้าปากสรุปแล้วนะครับเขายังมีชีวิตอยู่ดีมีสุขนะคุณผู้ชม ไข่หมึกยักษ์ ส่วนเรื่องราวต่อไปนี้นะครับเกิดขึ้นใต้ท้องทะเลลึกที่เผยให้เห็นสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนมนุษย์ต่างดาวบ้างที่สุดมันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตประหลาดนอกโลกที่ไม่เคยเห็นพบเจอมาก่อนและนี่นะครับเป็นกรณีที่เกิดขึ้นจริงระหว่างการดำน้ําในน้าน้ําในประเทศนอร์เวย์ซึ่งตามในคลิปนะครับนักดำน้ํากําลังเดินทางจากการเยี่ยมชมซาเกเรืออับปางในสงครามโลกครั้งที่2เมื่อพวกเขาสะดุดกับโลกโปร่งใสลึกล,ลักบที่ลอยอยู่เหนือพื้นมหาสมุทรเพียง50ฟุตและเมื่อมองแวบแรกเนี่ยมันคือลูกบอลกลมๆขนาดมาหึมาซึ่ง พอ,พอกับตัวนักดำน้ำและเขาอยากรู้อยากเห็นจึงว่ายน้ำอรอบๆลูกบอลมันดูเหมือนสัตว์ต่างดาวโดยสมบูรณ์ด้วยวัสดุที่คล้ายเนื้อเยื่อบางอย่างอยูอย่ในลูกบอลยักษ์โดยนักวิจัยรายหนึ่งนะครับได้ทำการบันทึกและ,ะเผชิญหน้าอย่างแปลกประหลาดในวิดีโอและวัตถุที่ดูเหมือนจะมาจากนอกโลกที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้นะครับความจริงแล้วเนี่ยมันคือถุงไข่หมึกยักษ์นะครับคุณผู้ชมซึ่งได้รับการบันทึกและ,ะเผชิญหน้าอยู่2นาทีครึ่งโดยในคลิปนี้นะครับสามารถมองเห็นนักดำน้ำวนเวียนอยู่รอบรบลูกบอลขนาดมหึอมา ซึ่งปรากฏโปร่งแสงในน้ําขุนเมื่อพวกเขาตรวจสอบและดูลูกบอลใกล้ๆนะครับพวกเขาก็ฉายแสงเข้าไปยังพื้นผิวด้านนอกของวัตถุจนทําให้พวกเขาเนี่ยเห็นเงาของสัตว์ฝูงเล็กๆที่ดิ้นไปมาอยู่ข้างในถุงซึ่งถุงไข่ใบนี้นะครับน่าจะมีลูกมึกอยู่หลายหมื่นหรือหลายแสนตัวเลยทีเดียวไม่ใช่กุง้งไม่ใช่ปู ผู้ชมครับนี่คือสัตว์ที่เรียกว่าแม่หอบนะฮะซึ่งเห็นแว่แปลกแล้วเนี่ยก็แอบกลัวเหมือนกันพอมาดูคล้ายกับสัตว์ประหลาดสลึกเกิดแต่อาจจะเป็นเพราะแม่หอบนั้นนะครับจัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณจึงพอจะเข้าใจว่าทําไมมันจึงมีรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดเช่นนี้แต่น่าเสียดายนะครับสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์แล้วโดยแม่หอบหรือจอมหอบเนี่ยเป็นสัตว์น้ำประเภทสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณหรือสร้างดึกดําบันมีชีวิตที่ดําาางเผ่พพันนันนนนุุ์มจถึทกววี้โดยก มันถือกำเนิดมาตั้งแต่ยุคไบโอซีนยาวนานถึง16ล้านปีซึ่งแม่หอบนั้นมีรูปร่างคล้ายกับกุ้งผสมกับปูและยังมีลักษณะของแมงป่องอีกด้วยโดยขาคู่หน้าแรกนะครับจะมีขนาดใหญ่คล้ายกับก้ามปูนอกจากจะใช้เดินแล้วเนี่ยยังทําหน้าที่ขุดรูและขนดินออกมากองคล้ายกับจอบวกแต่มีขนาดเล็กกว่า หัวเหมือนกุ้งขนาดใหญ่ลำตัวสีแดงเข้มเป็นป้องป้องคล้ายกับกั้งข้องขนาดเล็กยาวเรียวไม่มีแผ่นหางลักษณะคล้ายกับแมงป่องมีความยาวประมาณ20-30เซนติเมตรโดยพวกมันนั้นจะอาศัยอยู่ด้วยการขุดรูอยู่ตามพื้นป่าชายเลนโดยจะขนดินขึ้นมากองทับถมกันเป็นเนินสูงและอาศัยอยู่ใต้กองดินนั้นสามารถอยู่ได้บนบกได้เป็นเวลานานกว่าสัตว์จำพวกอื่นนะครับ โดยมันจะกินอาหารจาพวกอินทรีย์สารที่อยู่ในดินเลนในเวลากลางคืนซึ่งความจริงแล้วนะครับแม่หอบคือเกษตรกรผู้ยิ่งใหญ่แห่งป่าชายเลนเลยก็ว่าได้นั่นเป็นเพราะมันมีบทบาทสําคัญในการดํารงชีวิตในป่าชายเลนเชื่อกันว่ามันกินโคลนและเมื่อกินและขุดแล้วมันจะรีไซเคิลสารอาหารใต้ดินลึกช่วยให้สารอาหารเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในระยะที่พืชและสัตว์อื่นๆเข้าถึงได้นอกจากนี้แล้วนะครับการขุดของมันยังทําให้โคลนคลายตัวและช่วยให้อากาศและน้ําที่มีออกซิเจนสามารถทะลุผ่านพื้น ที่ขาดออกซิเจนได้การขุดทั้งหมดนี้นะครับยังส่งผลให้เกิดเนินโรูปภูเขาไฟที่โดดเด่นซึ่งอาจจะมีขนาดใหญ่จนน่าตกใจโดยขนาดเนินรูปทรงภูเขาไฟที่ไม่หอบสร้างขึ้นนะครับอาจจะสูงได้ถึง2เมตรจากพื้นดินและเนินเหล่านี้นะครับจะแห้งกว่าสภาพแวดล้อมโดยรอบจึงเป็นที่อยู่อาศัยสมบูรณ์แบบสําหรับสัตว์อื่นๆพอสัตว์หลายชนิดนั้นนะครับก็เข้ามาอาศัยอยู่บริเวณเนินนี้เช่นเดียวกันมันเป็นทั้งบ้านและที่หลบภยัยและเป็นคอนโดของสัตว์หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นงูปู มดและพืชบางชนิดนะครับก็ดูเหมือนจะเติบโตได้ดีกว่าบนเนินดินเหล่านี้ซึ่งในประเทศไทยนั้นนะครับสามารถพบเฉพาะบาริเวณป่าชายเลยนทางภาคใต้ในต่างประเทศนะครับพบได้ในประเทศอินเดียสีลังกาจรลดถึงเวียดนามหมู่เกาะเลวเกิยวของญี่ปุ่นจนถึงชายฝั่งทะเลปาปัวนิวกินีและออสเตรเลียทางตอนเหนือและตะวันตกนะฮะนกพิโทโฮวี ย้อนกลับไปในปีคศ1990นะครับขณะที่แจ็คดัมเบเชอร์นักชีววิทยากําลังลงพื้นที่สํารวจนกในป่าแถบปาปัวนิวกินีเขาก็ได้จับนกตัวหนึ่งได้และบังเอิญถูกมันขวนที่นิ้วซึ่งตอนแรกเด่ยก็ดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่หน้าแปลกนะครับที่แผลน,นั้นเริ่มเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆเขาจึงดูดแผลเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดแต่กว่าจะรู้ตัวว่านกที่จับได้นั้นมีพิษปากของเขาก็บวมและชาไปเรียบร้อยแล้วโดยนกตัวดังกล่าวเนี่ยมันคือนกที่โทฮิวี่หรือที่ชาวบ้าานนนเรียกกกัว่ เพราะว่ามันเป็นนกมีพิษนั่นเองและไม่ควรที่จะนํามาบริโภคนั่นจึงทําให้แจ็คนะครับเกิดข้อสงสัยและได้นําขนนกบางส่วนของนกชนิดนี้นะครับไปตรวจสอบซึ่งเขาได้ศึกษาเรื่องนี้นานอยู่2ปีจนทราบว่านกชนิดนี้นะครับมีสารพิษที่เรียกว่าโคโบบาทาโคทอกซินโดยฤทธิ์ของสารตัวนี้นะครับรุนแรงกว่ายาเบื่อนหนูถึง250เท่าซึ่งมันจะส่งผลต่อเซลประสาทและเซลล์กล้ามเนื้อทําให้มีอาการชาขึ้นไส้แต่หากได้รับในปริมาณที่มากเนี่ยอาจจะนําไปสู่การเป็นอัมพา หัวใจหยุดเต้นและตายได้เลยทีเดียวและคําถามก็คือแล้วนกสายพันธุ์นี้สร้างพิษได้เองหรือเปล่าคําตอบก็คือไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมเพราะอันที่จริงแล้วเนี่ยนกชนิดนี้นะครับโตมาโดยไม่มีพิษใดๆเลยแต่พิษที่ว่านั้นมันได้รับมาจากอาหารของมันนั่นเองก็คือด้วงปีกแข็งซึ่งหลังจากการวิเคราะห์แล้วนะครับยังพบว่าพิษดังกล่าวพบมากบริเวณผิวหนังหน้าอกขนและขาของนกอ,อีกด้วยแถมพิษเหล่านี้นะครับยังไม่เป็นอันตรายต่อตัวมันเองนะซึ่งทั้งนี้แล้วเนี่ยการเรียนรู้ที่จะปรับใช้ สารพิษตัวนั้นนะครับเป็นประโยชน์ต่อตัวนกเองเพราะพิษดังกล่าวเนี่ยจะส่งกลิ่นเหม็นเปรี้ยวรุนแรงเพื่อเป็นการส่งสัญญาณเตือนต่อสัตว์นักล่าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นงูเหยียว่วมีโคลาและมนุษย์ว่าตัวมันเองนั้นมีพิษนะและนอกจากนี้แล้วนะครับสารพิษดังกล่าวเนี่ยที่พบอยู่ในบริเวณผิวหนังของนอกนั้นยังช่วยขับไล่มแมลงและปรสิตอย่างเหาหมัดและเห็บมาให้มากัดผิวหนังของมันได้อีกด้วยดักแด้โครเมียม ว่ากันว่าหนอนผีเสื้อมีวิธีการหลอกนักล่าแปลกๆหลายแบบอย่างเช่นการปลอมตัวเป็นงูที่เหมือนสั้นจนหน้าตกใจหรือจะเป็นหนอนที่เต็มไปด้วยเส้นขนและมีพิษส่วนเจ้าหนอนตัวนี้นะครับเป็นหนอนผีเสื้อที่สร้างรังหรือดักแด้เป็นสีคโคมรเมียมที่เงางามและโดดเด่นจนหน้ากลัวว่าจะเสร็จนักล่าซะก่อนแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอบอกชื่อของผีเสื้อชนิดนี้กันก่อนนะฮะมันมีชื่อว่าไบคาร์เรตินโพลิเมียโดยปกติแล้วนะครับผีเสื้อชนิดนี้ก็มีสีสันฉูดฉาดอยู่แล้วแต่ก่อนหน้าที่มันจะเเป็นนผีีสื้อรัมมง ดักแด้ที่เด่นยิ่งกว่าจนหลายคนนะครับอาจจะคิดว่ามันไม่ฉลาดเลยที่สร้างออกมาเป็นสีนี้มันเหมือนกับเป็นการฆ่าตัวเองแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับตรงข้ามเลยเพราะในธรรมชาตินะครับสีคอมเมียมนั้นกลับเป็นสีที่มองเห็นได้ยากเพราะปกติแล้วนะครับรังดักแด้ผีเสื้อจะตกเป็นเป้าหมายได้ง่ายสุดเรียกว่ามันจะจบชีวิตในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นั่นจึงทําให้ธรรมชาตินะครับได้ให้ผีเสื้อชนิดนี้เนี่ยสร้างรังดักแด้ที่ใช้เทคนิคการสะท้อนแสงและจริงๆแล้วนะครับดักแด้ของผีเสื้อชนิดนี้ มองเห็นได้ยากในธรรมชาติมากเลยทีเดียวเนื่องจากมันสะท้อนสีทุกสีโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผีเสื้อนะครับอธิบายว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากที่ผีเสื้อชนิดนี้เนี่ยสามารถสร้างรังดักแด้ที่เป็นสีโครเมียมได้มันเงามากจนคิดว่าต้องมีอนุภาคโลหะเป็นส่วนผสมแน่ๆแต่ความจริงแล้วนะครับที่เห็นเป็นสีโครเมียมเนี่ยไม่มีอยู่เลยไม่มีส่วนผสมของโลหะใดๆทั้งสิน้นเพราะมันทํามาจากไคลาตินซึ่งเป็นสารชนิดเดียวกันกันกบที่ทําให้แมลงเต่าทองนั้นเปล่งประกายหลังจากที่พวกมันได้เป็นที่ รู้จักแล้วนะครับบางคนก็คิดว่ามันคือของปลอมแต่มันก็คือเรื่องของธรรมชาติที่สร้างให้พวกมันเกิดมาเป็นแบบนี้สุดท้ายแล้วนะครับมันก็ถูกผู้คนเก็บไปขายในโลกออนไลน์แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นเนี่ยสีที่เป็นโครเมียมของพวกมันนะครับก็ไม่ได้คงอยู่ตลอดไปมันใช้เวลาไม่นานก็สูญเสียสีโลหะหรือสีโครเมียมนี้ไปนะฮะ